บ่ยา
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ย เราเรียบร้อยเลย สวัสดีครับพี่น้อง ตั้งร้านแต่เช้าเลย พ่อใหญ่ กินข้าวแล้ววะ
โอ้ย รอถามเลย
โอ้ย รอถามมึงอยู่แล้วติ เออ
มาถึงแล้วได้ก็ว่าเสียงได้
ครับ ครับ
อย่างเดียวเลย
ไอ้นั่น เป็นพยาบาลทำความสะอาดครับผม รื้อท่อรื้อหยัง พยาบาลลาวรื้อเองผู้เดียวครับ ทำความสะอาด ตัดหญ้าตัดยูครับผม เพราะว่าวันที่ 24 สิมีงาน มีงาน เนี่ย มีงานวัดบ้านปากกี ขอเชิญชาวปากกีร่วมงานถวายเมรุสร้างใหม่วันที่ 24 นี่ และร่วมถวายภัตตาหารและแก่คณะพระสงฆ์นะครับ นี่ เพิ่นสิถวายเมรุวันที่ 24 ครับผม วันที่ 24 ตาหน่อยกับแพรวากับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้เฮ็ดไส้กรอก เฮ็ดโรงทานครับผม ก็มีน้ำครับผม เดี๋ยววันที่ 24 สิเฮ็ดโรงทานแจกชาวบ้านนำ เฮ็ดโรงทานไส้กรอกนะพี่น้อง มื้อนี้แม่ค้านั่งชิลเลยครับ ลูกบ่มาครับผม ลูกไปโรงเรียน เนี่ย หันหน้ามายิ้มให้จักกล้องจักบาทนะ ครับผม หลังจากที่ไปส่งลูกกินข้าวเช้าเรียบร้อยก็มา ไปบ้านแล้วก็ทำความสะอาดแต่เช้าเลย บ้านแล้วก็รื้อท่อทำความสะอาดหน้าวัดทั้งนี้ แล้วเราก็มาตัดหญ้า ก็เพิ่งตัดหญ้าไปเลยครับ หญ้าคาเดียวมันก็นั่นเนาะ หน้าฝน ไส้กรอก ไส้กรอก วันนี้เรามีไส้กรอกหลายอย่างนะครับ โอ้
กูตามมาถามมึงแล้วสิ มึงยังเอิ้นแต่กูอยู่สิ
ว่าเราเซี่ยวข่อย เราเตือนถามแล้ว
เราว่าถามอยู่หลายอย่างมันรำคาญเรา
ย่านลูกรำคาญ บ่ได้รำคาญดอกเนาะ ผู้เฒ่าเราก็ทักทายธรรมดา
ก็บ่มีคนเอิ้นใส่เนาะ
แม่น ผู้เฒ่าเอิ้นใส่แล้วเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลาน แล้วก็เว้าเล่นซื่อๆ นี่ล่ะ จัดร้านครับผม เรามาเว้าว่า เออ กูบ่ทักอะเด้อ ว่าซั่น พ่อบ่ทักแล้ว พ่อย่านพวกตัวรำคาญ ว่าซั่น <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นกายไปกายมา เพิ่นก็ทักลูกทักหลาน อ่ะเตรียมตัว มื้อนี้มี เขาเจ้ามาประชุมอสมอยู่สพตรพสพ
อิหยัง
ฮะ เขาเอิ้นหยังรพสพ
รพสต
รพสปต เออ สถานีอนามัยโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ตำบล
น้ำเมืองบ้านปะขี
ตำบลปากี
บ่แม่น
เจ้าอ่านว่าจั่งใด
ปะขีบ่ทันได้เป็นตำบลเด้ล่ะ
ก็นั่นล่ะเขาเขียนว่าตำบลปากีเด้
ติ
เออ ไส้กรอกกินกับข้าวก็ ย่างขายคือกันเด้ ก็ มื้อวานนี้มานัดก็ขายได้
ขายเบิด
ขายหมดเลยพี่น้องเหลือสามข้อ เหลือที่แพรวาไปเพิ่นไปใส่ใบบักกูดใส่ตะไคร้บ่ เพิ่นเฮ็ดสมุนไพรเพิ่น
โอ้ข่อยร้อน
เพิ่นดัดแปลง เพิ่น ใส่สมุนไพรนะใส่ใบบักกูดเข้าไป แซ่บของเพิ่นอยู่เดะล่ะ แต่ว่าสูตรดั้งเดิมนี่ original มันแซ่บกว่า นะ98มาแน่งวดนี้
อุ้ยบ่คืนออกแล้ว
เออติ อุ้ย98โอ้นั่งคือลิงขโมยแท้ นี่ นะเขาเจ้า ไปประชุมอสมเด้นะ
อ๋อ
อสม เพราะว่าตำบล หมดตำบลบ่แม่นหมดตำบลเนาะ เขตพื้นที่ของนี่ ก็หลายหมู่บ้านคือกัน นี่ต้นอ้อยกับแพรวาก็ มาย่างเตรียมงานไว้
สอง
ถ้าอสมประชุมแล้วเพิ่นก็สิมาซื้อ
แม่นบ่ล่ะแม่นเพิ่นได้กลับบ้านไผบ้านมัน
คันซั้นก็เงียบเลยล่ะเพราะว่าเขาเจ้าไปเอาพระหมดเบิ่งติล่ะพี่น้อง เขาเจ้า
เจ้าไปเอาพระ
เขาเจ้ามื้อนี้เขาเจ้าไปเอาพระที่วัด ท่าสะแบงครับผมก็เลยดูเงียบๆเนี่ย
วันเกิดพระอาจารย์
ก็เลยดูเงียบๆเนี่ย ครับ ก็ยังโชคดีอยู่ผู้ใหญ่บ้านมีเสียง <laughs> ตัดหญ้าเป็นหมู่
ยังมีเสียงอยู่ติ
<laughs> เออ
ยังมีเสียงพยาบาลอยู่
ครับผม
ว้าเงียบเบิดว้า เงียบเบิดใครแน่แต่พยาบาลตัดหญ้าเป็นหมู่ว่ะ ฮะ
เขาเจ้าไปเอาพระ
เจ้าไปเอาผ้าเบิดเตี้ย
<laughs> ในบ้านทำความสะอาด
เราทำความสะอาดดีดีพี่น้องเลย
ตัดหญ้า ตัดหญ้าตัด ภูมิทัศน์ ครับผม เห็นบ่นี่ อยู่สี่แยกคือเก่านี่ละมื้อนี้ เอ้ย เอา ผู้ใดขับรถไถมา มันดันหยังนี่ มาดันพยาบาลบ่ อ๋อ อ๋อ ทีมงานพยาบาลบ่
จักเลย
ก็สิแม่นนั่นตั่ว เพิ่นนี่ดันให้ อ๋อ เขาเจ้าดัน เทศบาลตัวนั้นมาดัน
ทอดมะลิขายที่ต้น
ฮะ
มะลิขายที่ต้น
ครับผม
บ่ได้รี บ่ได้รี เจ้าไปหยัง
หาแนวกิน เบิ่ง เขาเจ้ามาดัน ทำปรับภูมิทัศน์พี่น้อง เพราะว่า มีงานบุญ
พระอาจารย์เพิ่นได้มา
ไส้กรอกข้าวนะครับ แซ่บๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ วันที่ 24 มีบุญเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยาก
ร่วมทำ
ผู้ใดอยากมากินไส้กรอกแพรวาก็มาได้เด้อ แพรวาสิเฮ็ดโรงทานครับผม กับพี่ๆ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเหมาไส้กรอกเฮ็ดโรงทาน แล้วก็น้ำส้ม เกล็ดหิมะนะครับ โอเคครับ ไปก่อนครับ